ผัดกะเพราเนื้อใส่ใบยี่หร่าพี่น้อง แล้วก็มีไข่ทอด มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ หอมเด้อพี่น้องเด้อ ผัดกะเพราเนื้อ ผัดกะเพราเนื้อ เนื้อส้ม เฮ็ดเนื้อส้มไว้แต่สิมาผัดกะเพราเด้อพี่น้อง มีใบยี่หร่าพี่น้อง ใบยี่หร่า มีใบกะเพรา ใส่พริกแกงเข้าไปก่อนพี่น้อง พริกแกงซื้อสดมา แล้วก็ใส่พริกไอ้นี่ พริกโขลกบุไว้กับกระเทียมไปนำพี่น้อง เอาแบบรสเด็ดรสจัดๆ เลยเด้อพี่น้อง กะเพราเนื้อมันจะแซ่บ คันรสบ่จัดบ่แซ่บพี่น้อง หอมเลยเด้อพี่น้อง คั่วให้เหลืองๆ ให้มันแตกพี่น้อง หอมคักเด้อพี่น้อง มื้อนี้ใส่ชุดปิกนิก เนื้อใส่เลยพี่น้อง อุ้ย หอมคักพี่น้องเอ้ย ใส่ชุดปิกนิกมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ ชุดปิกนิก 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 ชุดน่ารักนะพี่น้อง เนี่ย ชุดเห็นไหม ชุดปิกนิกน่ารักน่ารัก ชุดช้อปปิ้ง ชุดเดินป่า ชุดตั้งแคมป์ ผัดเนื้อให้หอมๆ ก่อนเด้อพี่น้อง กะเพราเนื้อ ให้มันถึง นาน เนี่ย แม่นแล้วพี่น้อง แบบนี้ แต่เนื้อนี่ผมเฮ็ดเป็นเนื้อหมัก เนื้อส้มไว้พี่น้อง มันสิหอมกว่าเนื้อธรรมดา ขออนุญาตเอาน้ำในนี้เด้อพี่น้อง เติม จักหน่อย หอมคักพี่น้องเอ้ย หอมเข้าไปในกล่องนี่ผมว่า เดี๋ยวปรุงรสก่อนพี่น้อง ฝาเขียวลงไปหน่อยนึง อย่าเพิ่งปรุงหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดเป็นเนื้อส้มแล้ว น้ำตาลหน่อยนึงพี่น้อง รสชูรสก็บ่ต้องเด้อพี่น้อง อยู่ในหั่นเรียบร้อยแล้ว เก็บใส่ไข่ โอ้ย พี่น้อง ข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะ ใบมะกรูด ใส่รส ใส่หมดนี่เลย ใบยี่หร่าเด้พี่น้อง พี่ ใบยี่หร่ามันจะใหญ่แน่ อยากขีดๆ ใส่ นี่ เด็ด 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 ที่เด็ดอยู่นี่เด้อพี่น้อง ผัดเนื้อ ผัดเนื้อใส่ใบยี่หร่า หมดแค่นี้พี่น้อง ทีนี้ โอ้ย อ่ะ พี่น้อง เรียบร้อย บ่ต้องซิมสูตรนี้ ไปพี่น้องไปกินนำกันเลยครับ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมเด้อครับพี่น้องเด้อ มา มา มาพี่น้อง อาหารจานด่วนอีกแล้ว ผัดกะเพราเนื้อใส่ใบยี่หร่าพี่น้อง กะเพราเนื้อใส่ใบยี่หร่า แต่เนื้อนี่ผมเฮ็ดส้มไว้ เฮ็ดเนื้อส้ม หมักเนื้อส้มไว้ มันสิหอมพี่น้อง แล้วก็ใส่ใบยี่หร่า แล้วก็มีไข่ทอดพี่น้อง ราด เฉพาะราดเข้ามาเลยพี่น้อง แล้วก็มีแตงมาแกล้ม อ่ะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันมื้อนี้ กะเพราเนื้อใส่ใบยี่หร่า แล้วก็ไข่เจียว ไข่ทอดพี่น้อง แซ่บๆ ฮ้อนๆ เช้าๆ กินกับข้าวสวยๆ ข้าวสวย ข้าวสวยสุกใหม่ๆ ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ หาข้าวมากินนำกันเด้อครับเด้อ ไผมักสายเนื้อสายนี่ก็มากินนำกันพี่น้อง สุกแล้วแหละ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ มา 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 แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ใส่ใบยี่หร่า มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมคือเก่าพี่น้อง อ่ะ มา มา มาพี่น้อง เพราะว่าที่อยู่ต่างประเทศต่างแดน หาข้าวมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย มันคำแรกแหกหมานเบิดกัน มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ หอม หอมใบยี่หร่า รสจัดจ้านพี่น้อง เข้ากันครับ กับไข่ ไข่ทอด ไข่ดาวก็เข้ากันพี่น้อง หมาหิวข้าวเนาะ ครับน้องเอ้ย คักๆ พี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย จวดดีครับพี่น้อง กะเพราเนื้อ โอ้ย พี่น้อง จวดขนาด หอม เนื้อก็เอาไปหมักเฮ็ด ผมว่าสิเฮ็ดส้ม ทีแรกหมักเรียบร้อยแล้ว ทีนี้คิดอยากผัดกะเพราเห็นใบยี่หร่า โอ้ย จัดเลย ซื้อพริกแกงเผ็ดเขาเจ้ามานำ ซื้อพริกผัดเผ็ดเขาเจ้ามา มาตำกระเทียมกับไอ้พริกสดเพิ่มนิดหน่อยพี่น้อง โอ้ย สิเลย เอา พี่น้องลองไปจัดเบิ่งเด้อ สายเนื้อ สายมักเนื้อ มักพวกผัดๆ ต้มๆ คั่วๆ แกงๆ ลองเบิ่ง ข้าวสวยฮ้อนผัดใหม่ๆ ไข่ดาวหรือไข่ทอดให้โปะลูกหนึ่งจังซี่เลย เอา พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมคือเก่าเลยพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ช่องแก่นกินชมต้องจากลาก่อนน้อง ไว้พบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้อง ก่อนจากก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ความทุกข์อย่ามาใกล้ ความไข้อย่ามาเวียน ร่ำๆ รวยๆ ตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมจากลาก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ